Cisco Zero Trust นิยามใหม่ของการรักษาความปลอดภัยไอที ด้วยประสบการณ์มากกว่า สาม ทศวรรษ Metro Systems Corporation เล็งเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี และการดำเนินธุรกิจยุค New Normal ที่ทำให้พรมแดนการรักษาความปลอดภัยไอทีไม่ได้จำกัดอยู่ภายในองค์กรอีกต่อไป เมื่อพนักงานต้องทำงานและเข้าถึงระบบ ไอ ที และแอปพลิเคชันจากทุกที่ทุกเวลา มีการใช้งานอุปกรณ์ส่วนตัวหรือ บี วาย โอ ดี มากขึ้น การใช้งานแอปพลิเคชันจากทั้งในองค์กรและมัลติคลาวด์ อุปกรณ์ ไอ โอ ที ที่เชื่อมโยงเข้าสู่ระบบเครือข่ายมีจำนวนเพิ่มขึ้น จะมั่นใจได้อย่างไรว่า ผู้ใช้และอุปกรณ์ที่เข้าถึงระบบ ไอ ที มีความปลอดภัยเพียงพอ การทำงานจากภายนอกหรือ Work from Home จะได้รับการปกป้อง ระบบ ไอ ที จะปลอดภัยจากภัยคุกคามใหม่ๆ Metro Systems ขอเสนอ Zero Trust แนวคิดด้านความปลอดภัยจาก Cisco ที่จะตรวจสอบทุกการเข้าถึงจากบุคคลหรืออุปกรณ์ใด ไม่ว่าจะมาจากภายในหรือนอกเครือข่าย ครอบคลุม สาม องค์ประกอบหลักของการทำงานยุคดิจิทัล ได้แก่ Secure the Workforce เพื่อระบุตัวตนผู้ใช้และอุปกรณ์จากทุกเวลาและสถานที่ ด้วย Duo Security Secure the Workload เพื่อรักษาความปลอดภัยแอปพลิเคชันทั้งที่อยู่ใน Data Center และบนคลาวด์ด้วย Cisco Tetration Secure the Workplace เพื่อกำหนดสิทธิการใช้งาน และนโยบายรักษาความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้ อุปกรณ์ และแอปพลิเคชันในระบบเครือข่ายด้วย เอส ดี Access Zero Trust พร้อมเสริมความแข็งแกร่งของการรักษาความปลอดภัย ไอ ที เพื่อการดำเนินธุรกิจวิถีใหม่ที่ต้องการความยืดหยุ่น คล่องตัว พร้อมเปลี่ยนแปลงในทุกสถานการณ์ อยากรู้ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Cisco Zero Trust